บทนิยามของการบวกและการลบเมทริกซ์คือ กำหนดให้เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n เท่ากัน ผลบวกของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A บวก B จะเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n กล่าวคือ ถ้า A และ B เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากัน เมื่อนำมาบวกกันก็จะมีมิติที่เท่ากันด้วย ผลลบของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A ลบ B จะเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n กล่าวคือ ถ้า A และ B มีมิติที่เท่ากัน เมื่อนำมาลบกันผลลบที่ได้ก็ยังคงมีมิติที่เท่ากันครับ